เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับมาอยู่ในเกม Artery Gear Fusion นะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 4 ทุ่มนะครับนะ ก็เพิ่งจะว่างมาทำนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเตรียมเพชรมาทั้งหมด 20,000 เพชรเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นเพชรที่ผมเก็บได้เยอะที่สุดแล้วนะ จริงๆผมเก็บได้เยอะกว่านี้อีก แต่ว่า ขี้เกียจนะครับผมก็เลย อ่ะมันเลขกลมๆสวยๆแล้ว พอแค่นี้ดีกว่านะครับ ก็เลยว่าจะมาสุ่มให้ดูเลยนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ ชื่อว่า cream นะครับ ผมเรียกว่า cream แล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครนี่เข้ามาเร็วมากนะครับ เร็วแบบ คือ เป็นคู่แข่งกับ Ensemble ได้เลยนะครับ คือเข้ามาเร็วมากนั่นเองนะครับ ผมนี่เก็บไม่ทันเลยนะเพชรอะก็เป็นสาย heal นะครับ น้อง cream ที่เป็นสาย heal และ skill นี้ก็ถือว่าแบบ ยังไงอะ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผม คือโคตรดีอะถ้าหากผมคิดนะครับผมก็อ่านมาผ่านๆนะครับ แต่ก็อยากเห็น skill จริงๆ ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า เห็น skill จริงเนี่ยมันอธิบายได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมมี 21 ใบด้วยใบแดงนะครับ ก็ สุ่มได้นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ตัวละครโบนี่ใช้ใบแดงสุ่มได้นะครับ มา สีขาวโอเค skip ครับ
指揮官こっちも。
ตอนแรกก็ ขาวอย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวหลังๆมันก็จะทองเองนะครับ ตอนที่เพชรผมใกล้หมดเนี่ย ทองแน่นอนนะครับ อันนี้คือ โดนมาหลายครั้งแล้วนะครับ ตอนที่ตัวเองใกล้หมดตูดเนี่ย สีขาวอีก
船内施設の
งั้นเรามา พูดถึง skill น้อง cream ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนที่มันกำลังเกลี่ยอยู่นั่นเองนะครับ ก็ skill ของน้อง cream นะครับผม skill ที่1นะครับ ก็เป็นการสร้างความเสียหายนะครับ เท่ากับ 106% ของพลังโจมตีนะครับ ให้แก่ศัตรูตัวเดียวนะครับ และมีโอกาส 25% ที่จะทำ damage แบบลด damage ลงนะครับผม 25% ให้ 25 หรือ 50% นะครับ เป็นเวลา 2 turn นั่นเองนะครับคล้ายๆว่าตี อารมณ์คล้ายๆกับเราตีบอสอะตีบอสแล้วบอสมันโดนหักดาบ แล้วทำให้บอสมันตีเราเบาขึ้นนั่นเองนะครับ ตีเราไม่แรงนั่นเองนะฮะ แล้วมึงจะสีขาวอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย
シグナス。
skill ที่2นะครับ เป็นการฟื้นฟูพันธมิตร 18% ของ HP สูงสุดของ unit นี้นั่นเองนะครับ หากเป้าหมายมี HP น้อยกว่า 50% การรักษาจะเพิ่มเป็น2เท่านะครับ
毎度。
หากเป้าหมาย มี HP มากกว่า 50% ฟื้นฟูพันธมิตรทั้งหมด 8% ของ HP สูงสุดของยูนิต นี้นั่นเองนะครับ ก็ อารมณ์มันคล้ายๆกับว่าถ้ามันฟื้นฟูให้1ตัวนะครับ แต่ว่า ถ้าหากตัวละครนั้นHP น้อยกว่า 50 ก็จะเป็น ฟื้นฟูอะไรล่ะ ทำไมมันไม่ได้เลยวะ ฟื้นฟูนะครับเป็น2เท่านะครับ ก็จะประมาณ 36% นั่นเองนะครับ ใช่เปล่า 36% แหละนะครับผม แล้วก็
魔法の杖。
ถ้าหาก มีถ้าตัวละครที่เราเลือกที่จะฟื้นฟูนะครับ มี HP ที่มากกว่า 50% นะครับ ก็จะ ฟื้น เหมือนเฮ้ยทองว่ะ เฮ้ย2ตัวเลย
チー
จบไหมจบไหม
ス。はじめまして。
ขอเหอะ นี่มันใกล้จะหมดแล้วนะเฮ้ยเมื่อกี้นี่ก็กดออกไปดูนะครับนึกว่ามันบั๊กนะฮะขาวล้วนเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยกระต่าย ใช่ใช่แน่ๆเฮ้ยเอา
ユニオン艦隊の指揮室はここですか？
มาเงียบๆไปเหรอน้อง
来てくれてありがとう。
เฮ้ยมันเหลือทองตัวหนึ่งว่ะ งั้น
道に迷
ลุ้นนะครับว่าจะเป็นน้องเขาหรือเปล่านะ ผมอยากได้น้องเขาประมาณสัก3ตัวนะฮะโลภไปไหนนะเฮ้ย
ユニオン艦隊の
โอเค เพชรเรายังเหลืออยู่ใช่ไหม นะครับ เพชรเหลือเท่าไหร่วะ โอเค พอได้อยู่นะครับ มา แล้วเมื่อกี้เราอธิบายถึงไหนแล้ว นะครับ ก็คล้ายๆว่าถ้าหาก skill ที่2อ่ะเอ้ยไม่ใช่ skill 2แหละนะครับ เป็นการฟื้นฟู เป้าหมายนะครับ เป้าหมาย1ตัวนะครับ แต่ถ้าหากเป้าหมายที่เราเลือกที่จะฟื้นฟูอ่ะ มันมี HP มากกว่า 50% นะครับ จะทำการฟื้นฟู ทุกคน 8% ของ HP สูงสุดของตัวละครน้อง cream นั่นแหละ นะครับผมก็เพราะฉะนั้นนะ rune ก็ง่ายๆเลยนะครับ หาเกียร์ง่ายๆเลยก็ เน้นเป็น HP นะครับ กับเอ้ยทอง อีกแล้ว มาว่ะเฮ้ย อยู่ใกล้ๆเอง อันนี้ไม่ใช่ ตัวไหนวะเนี่ยโอเค ตัวนี้นะครับ ตัวตีบอสนะ พูดถึงตัวตีบอสนี่ก็มาเลยนะฮะ อีกไหมมันก็จะหมดแล้วนะ โอ้ยขาว
ガードスパイダー、
โถเอ้ย
テイディだよ。
มันหมดแล้วเนี่ย เกลี้ยงแล้วครับ What โอเคครับ เดี๋ยวผมทำการ อัปเกรดก่อนนะฮะ แล้วค่อยมาดู skill กันเต็มๆเลยนะครับผมโอ้ อ่ะได้ด่านแล้วนะครับ ก็เป็นด่านของอีเวนต์เลยนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะโดนตีตายก่อนหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ตัวละครที่ผมมาเนี่ยอีก2ตัวน่ะไม่ได้อัพเลเวลเลยนั่นเองนะครับ ก็มาเล่น skill นะครับผมให้ดู เป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะตัดสินใจเปิดเองนะฮะคลิปมาช้าหน่อยนะฮะ ก็ speed ของน้อง cream น่ะอยู่ที่ 91 นะครับผมซึ่งช้ามากนะครับผม ซึ่งทุกคนน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับทำ speed แน่ๆนะครับผมเพราะว่า ยิ่ง speed ดีอ่ะมันก็โอเคนะในการเล่นด่านสูงๆนะฮะ ก็ สำหรับ skill ของน้อง cream นั่นเองนะครับ ก็เป็นการ สร้างเกราะให้ทุกคนนั่นเองนะครับผมสร้างเกราะแล้วก็ฟื้นฟู HP 18% นั่นเองนะครับผมให้กับ ทุกคนนะครับ 18% เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟื้นฟูพันธมิตร 18% ของ Max HP ของ unit นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็สร้างเกราะนะครับผม เป็นมูลค่า 20% ของ Max HP นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ เป็น skill ที่ดีเลยนั่นเองนะครับผมว่า สำหรับ rune นะครับสำหรับเกียร์เรียกว่าเกียร์แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นHP Speed แค่นี้แหละนะครับผมง่ายๆเลยนั่นเองนะฮะก็ สำหรับคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็ใส่แบบนี้ได้นะครับ เป็นเกียร์ basic เลยนะครับสำหรับ skill 2นะครับ heal 1ตัวนะครับผมอย่างที่ผมพูดไปข้างต้น คลิปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ บ๊ายบายนะครับผมมาช้านิดนึงนะครับผมไม่นิดหรอกช้ามากแหละนะฮะ ก็ ใครจะเปิดก็ขอให้เปิดให้ได้นะครับผมดาวเยอะเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ